สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหมอดินอินเทิร์น รู้หรือไม่ไตรโคเดอร์มาไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยหมักขยายเชื้อ แต่สามารถใช้ข้าวสวยที่หุงด้วยข้าว3ส่วนกับน้ำ2ส่วน เมื่อข้าวสุกจึงตักใส่ถุง 2-3 ทัพพี พับปากถุงรอจนเย็น จากนั้นเปิดปากถุงนำช้อนชารนไฟเพื่อฆ่าเชื้อ ตักสารเร่งซุปเปอร์พอด3 1ช้อนชาใส่ลงไป มัดปากถุง เจาะรู 20-30 รูแล้วเขย่าให้เข้ากันนำไปวางในที่ร่ม วันรุ่งขึ้นนำมาเขย่าและผึ่งต่อจนครบ 4 วันก็จะได้เชื้อไตรโคเดอร์มาสดพร้อมใช้ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของหมอดินอินเทิร์นแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า หากเพื่อนๆสงสัยก็สามารถเม้นถามไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ